ส่วนอีกคนนึงค่ะเป็นหนุ่มวัยวัยเบญจเพสที่แบบหนี้สินท่วมท้นล้นตัวเลยเนี่ยนะคะไม่รู้จะหาทางออกยังไงเขาทำไงไหมคะเขาไปร้านทองที่อยู่ในห้างสรรพสินค้า
อืม
ทำทีไปขอซื้อสร้อยคอเออเป็นสร้อยข้อมือน้ำหนักห้าบาท
ครับ
เส้นเบ้อเร่อเลยนะ
ซื้อเลสข้อมือ
อ่าแล้วทีนี้บอกว่าขอลองหน่อยลองปุ๊บทองติดอยู่กับข้อมือตัวเองปุ๊บวิ่งหนีออกจากร้านทองทันทีนะคะโดยที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นผู้ก่อเหตุตอนที่บุกเข้าไปเนี่ยคุณผู้ชมไปทำทีเนียนเป็นลูกค้าแต่ความจริงแล้วเป้าประสงค์เขาก็คือตั้งใจจะมาฉกซองมาวิ่งมาวิ่งราวทรัพย์อยู่แล้วเนี่ยเดินมาอ้าว
อืม
มุ่งมาเลยมามองมาดูว่าจะเอาทองเส้นไหนอะไรยังไง
เออ
ร้านทองเพชรทองใบเยาวราชอยู่ในห้างโลตัสพระรามสองบางขุนเทียนกรุงเทพนะคะชายรูปร่างสูงคนนี้มีรอยสักที่แขนแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยมาเข้ามาปุ๊บ ได้เส้นถูกใจเนี่ยชี้ละอ่ะให้พนักงานหยิบมาไหนๆขอลองใส่หน่อยขอลองหน่อย เลทเส้นนี้น้ำหนักทองห้าบาทแสนหกหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นแล้วค่ะจังหวะ ใส่ให้ปุ๊บล็อกตะขอปั๊บวิ่งเลยนะคะเนี่ยมองหยิบหยิบจับจับปุ๊บสุดท้ายตำรวจโรงพักท่าข้ามสืบทราบตัวคนร้ายตามจับได้นี่เจ้าตัวไปก่อเหตุเมื่อวานนี้ตอนสายๆสิบโมงกว่าๆวันนี้ ตำรวจตามไปจนถึงห้องพักอพาร์ตเมนต์เลยค่ะนายเตรัตน์ปิ่นงามวัยยี่สิบห้าปีหนีจากจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยค่ะกลับมาหอพักในซอยรามอินทราสี่สิบสองนี่โดนคุมตัวกลับมาชี้จุดเกิดเหตุทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะและถามว่าทองยังอยู่ไหมหายแล้วไปแล้วเจ้าตัววิ่งออกไปปุ๊บเอาไปขายทันทีนะคะ
ครับ
สิ่งที่เหลืออยู่ที่ยึดกลับคืนมาได้มีเงินสด หกหมื่นสี่พัน บาทสร้อยคอทองคำหนักห้าสิบสตางค์พร้อมจี้อีกหนึ่งเส้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน สร้อยข้อมือทองคำห้าสิบสตางค์อีกหนึ่งเส้นราคา หนึ่งหมื่นหกพัน แหวนทองคำครึ่งสลึงอีก สี่พันเจ็ดร้อย เจ้าตัวบอกว่าติดหนี้พนันออนไลน์ค่ะ ทีนี้พอได้ทองเนี่ยที่ใส่ติดข้อมือมาทองเนี่ยราคาขายจริงๆแสนหกเข้าไปขายต่อได้เงินมาแสนสามรีบเอาไปใช้หนี้พนันออนไลน์หมดแล้วจนเหลือเป็นของกลางที่ตำรวจยึดคืนมาได้ หกหมื่นสี่พัน ค่ะ
เออ นี่เราเอาเงินไปทำอะไร
อะไรนะครับ
เอาเงินไปทำอะไร
เอาไปใช้หนี้เล่นพนัน
ได้มาเดินดูลาดราวป่ะ
ไม่ครับ
เหรอ ติดหนี้พนันเยอะ
นิดหนึ่งครับ
แล้วทำงานป่ะ
ทำครับ
เจ้าตัวบอกติดหนี้พนันเยอะเลยแต่ถ้านับจำนวนเงินจริงๆอ่ะเขาขายทองได้แสนสามใช่ไหมคะ
ครับ
เอาไปใช้หนี้แล้วยังเหลืออีก หกหมื่นสี่พัน ถ้าบอกว่าเขาติดหนี้อยู่ราวๆ หกหมื่น กว่าบาท ดูสิถึงขั้นมาเนี่ยดับสิ้นอนาคตตัวเองค่ะกลายเป็นคนร้ายคดีวิ่งราวทรัพย์พนักงานร้านทองบอกว่าจริงๆแล้วสร้อยข้อมือทองคำหนักห้าบาทเส้นนั้น
อืม
หนึ่งแสน หกหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตอนที่คนร้ายวิ่งไปเนี่ยวิ่งลงบันไดหนีไป เธอเนี่ยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ โอ้เจ้าหน้าที่ก็ทำงานไวมากนะคะ ก่อเหตุช่วงสายวันที่ สามสิบเอ็ด ถัดมา หนึ่ง สิงหาคมวันนี้ตามจับกุมตัวได้เรียบร้อย ถูกแจ้งข้อหาแล้วค่ะ วิ่งราวทรัพย์ เออพอดีเลยใช้หนี้หมดแล้วด้วย
ครับ
เออ
ห้าบาทนี่ก็เท่าไหร่นะประมาณ
อ่าแสนหก
แสนแสนห้าแสนหกนะครับโอ้เดี๋ยวนี้เนาะ
อ่า